ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้บ่าวบึงกาฬจะรวบรวมภาพน้ำท่วมครั้งใหญ่ ในรอบ 50 ปีของประเทศไทยมาให้กับแฟนคลับได้ชมกันนะครับว่า แต่ละจุดแต่ละจุดนั้นมีความเสียหายมากน้อยแค่ไหนเพียงไรนะครับก็บ่าวบึงกาฬก็จะรวบรวม ภาพความเสียหายมาให้กับแฟนคลับได้ชมกันนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับน้ำท่วม อันนี้ก็จะเป็นพอน้ำ จาก เขื่อนแตกก็ไหลลงสู่พื้นที่ราบนะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ก่อนหน้านี้จะเป็นเขื่อนนะครับเขื่อนแตกพอเขื่อนแตกก็ไหลลงกลางถนนอันนี้ก็เป็นถนนนะครับท่านผู้ชมแต่ก็มีชาวบ้านมาทอดแหเหวี่ยงแหกันนะครับหาปูหาปลากันโอ้สนุกสนานกันใหญ่นะครับท่านผู้ชม น้ำท่วมใหญ่ในรอบ 50 ปีของไทยเราว่าอย่างนี้ ที่ไหลอยู่นี่ไม่ใช่ ลำคลองอะไรนะครับจะเป็นถนนนะครับท่านผู้ชมจะเป็นถนนนะครับ จะเป็นถนนรถวิ่งไปวิ่งมาได้เลยนะครับแต่ว่าก็มี น้ำมันเยอะนะครับน้ำท่วมใหญ่นะครับ นี่เป็นถนนนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นวัดนะครับท่านผู้ชมเป็นวัด เป็นวัดหลวงพี่หลวงพ่อก็ลุยน้ำเหมือนกันพี่น้องเอ้ยน่าสงสารครับ ท่วมใหญ่เลยครับพี่น้องน้ำ อันนี้ก็จะเป็นตัวเมืองนะครับน่าจะเป็นที่ อำเภออะไรที่ท่วมหนักคือด่านขุนทดหรืออะไรที่ไหนเนี่ยนะครับท่วมหนักนะด่านขุนทด นครราชสีมานะครับท่วมหนักเลยนะครับ ขนข้าวขนของหนีน้ำพลงพลังครับท่านผู้ชมช่วยเหลือกันยามนี้นะครับ หนีน้ำนะครับท่านผู้ชม หนีน้ำกันนะครับ น้ำท่วม ใหญ่นะครับ อันนี้จะเป็นที่ด่านขุนทดหรือที่ไหนเนี่ยนะครับท่วมมิดหลังเกือบจะมิดหลังคาชั้นล่างเนี่ยท่วมหมดเลยครับท่านผู้ชมเหลือชั้นสองโอ้ท่วมหนักจริงๆครับพี่น้อง น้ำปีนี้นะครับ เกือบมิดหลังคาถ้าเป็นชั้นเดียวก็มิดเลยครับท่านผู้ชมที่มองเห็นอยู่นี้จะยังเห็นหลังคาอยู่นี่จะเป็นบ้านสองชั้นนะครับ ท่วมไปหมดเลยครับพี่น้องท่วมใหญ่ครั้งใหญ่เลยน้ำปีนี้ นะครับ เตี้ยนหมู พายุลูกสุดท้ายหรือยังมีอีกนะครับเห็นบอกว่ายังจะเข้ามาอีกอยู่นะ ลุงคนนี้ก็ ปาดน้ำตาเลยนะครับท่านผู้ชมแกคงร้องไห้นะครับอาจจะเสียของอะไรไปมากมายเหมือนกันนะครับทำให้ ต้อง ระงับยับ นะครับ <laughs> พอน้ำท่วมนี้ก็ภาพนี้ก็เห็นนะครับท่านผู้ชมน้ำท่วมก็ขนข้าวขนของหนีกันนะครับ พอลงพลังมันก็ได้คนละนิดละหน่อยก็ยังดีไม่ได้เลยนะครับ น้ำท่วมใหญ่ครับท่านผู้ชม น้ำท่วมใหญ่เลย ขนของขนข้าวขนของหนีน้ำครับท่านผู้ชมครับ น่าสงสารจริงๆนะครับ น้ำท่วมใหญ่ในรอบ50 ปีของไทยเรานะครับ ขนข้าวขนของหนีน้ำนะครับท่านผู้ชมถ้าน้ำท่วมก็อย่างนี้นะครับต่างคนต่าง ขนข้าวขนของกันนะครับ คุณยายก็โอ้น่าสงสารครับท่านผู้ชม ยากลำบากจริงๆยามนี้ ส่งแรงใจช่วยนะยายนะ บ่าวบึงกาฬขอส่งแรงใจแรงกายแรงใจนะครับ ช่วยนะครับขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ